ไหนครับ
เขาทำเกลือไงครับเขา
เอาก็สาวเอาน้ำจากในบ่อนั่นแหละครับ
ตักน้ำในบ่อนี้มา
ใช่ครับ แล้วก็เอามาต้ม
แสดงว่าทุกบ้านที่ทำนี่ต้องตักน้ำจากในนี้
ใช่ก็ทำ ใช่ครับที่เดียวกันหมดเลย
ตักแค่บ่อเดียวนี้เลย
อืม
บ่อเดียวกันนะครับใช้กันทั้งเนี่ยแหละครับ
บ่อเดียวนี้เลย
รอบๆนี้ใช้หมดเลย
อ๋อน้ำตัก
พอตักน้ำก็เอามาไว้
อ๋อคือบ่
มาต้ม
ใช่ครับเอามาต้ม
อนี้
อ๋อมาต้มเรื่อยๆมาเคี่ยวจนกว่ามันจะขึ้นเกลือ
บ่อนี้เป็นบ่อส่วนรวมประมาณนั้นนี่บ่อเกลือ
ก็จะแย่ไม่แย่
คือบ่อตรงนี้เป็นบ่อส่วนรวม
ในหม้อใส่ตะกร้าสะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะทิ้งน้ำที่เหลือไว้หน่อย
อืม
เหลือไว้แล้วเราก็ตักน้ำใหม่เข้าใส่
อ๋อ
ยิ่งต้มเขาก็จะยิ่งเค็มมากขึ้น
ยิ่งต้มยิ่งเค็ม
แล้วเขาก็จะเป็นเชื้อในการต้มครั้งต่อไป
นี่ตัก อืม ที่ดีเนาะ บ่อเกลือนี่600 ปี
ถ้านับอายุจริงๆหุ่นสีมาแต่ก็พันปีแล้ว
คือบ่อเนี้ยมันมีมานานแล้ว
ใช่
คือน้ำมันเค็มมาจากข้างล่างใต้ดิน
ตั้งแต่เมืองน่านยังไม่รู้ประมาณนี้
คือแล้วบ่อนั้นเป็นบ่อส่วนรวมใครมาตักก็ได้เหรอคะ อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นทุกได้ทุกคน
หมายถึงจะขึ้นอะไรนะคะ
ขึ้นตัก
ไม่ใช่ว่าจะขึ้นไม่ใช่ว่าจะลงไปตักได้ทุกคนไม่ใช่
ใช่
อืม
ต้องมีคิววันที่นะวันนี้
ไม่เขาอาจจะสัมปทานหรือเปล่าหรือว่า
ครับ มันเป็น บ่อเนี้ยไม่มีส่วนสัมปทานราชการมาเกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ครับเพราะว่าหมู่บ้านนี้เขามีมาก่อนราชการจะเข้ามา
อ๋อ
ราชการเลยไม่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าเขาจะเก็บอย่างมากก็แค่ภาษีโรงเรือนค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นเอง
อ๋อตามธรรมดาทั่วไปเนาะ
ใช่
แล้วตรงนี้คือไข่
แต่เขาไม่มีส่วนในกระบอก
อืม ไข่ต้มน้ำเกลือ
Signature ครับ
แล้วความเค็มมันจะเข้าไปไหม
เข้าครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเค็มกับไข่เค็ม
อืมอาจจะไม่ถึงแบบถึงขั้นเป็นไข่เค็มอย่างนี้มั้งพี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อต้องใช้ก็ใช้น้ำจาก
นี้เขาเริ่ม